วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กรุงคอนสแตนติโนเปิลเสียแก่กองทัพของสุลต่านเมห์เมดที่สองถือเป็นจุดสิ้นสุดของจักรวรรดิไบเซนไทน์หลังจากถูกปิดล้อมมาเดือนเศษ การปิดล้อมกรุงคอนสแตนติโนเปิลเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม และสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมของปีเดียวกัน ตามปฏิทินจูเลียน การเสียกรุงคอนสแตนติโนเปิลเท่ากับเป็นการสิ้นสุดอำนาจของจักรวรรดิไบแซนไทน์ที่รุ่งเรืองมากว่าพันปี สุลต่านเมเหม็ดที่สองแห่งจักรวรรดิออตโตมันหรือสุลต่านเมเหม็ดผู้พิชิตทรงเพิ่มความกดดันต่อคอนสแตนติโนเปิล มีการสร้างเสริมป้อมปราการตามชายฝั่งช่องแคบดาร์ดาเนล เมื่อวันที่ สอง เมษายน พระองค์ยกทัพเข้าล้อมกรุงคอนสแตนติโนเปิลพร้อมด้วยกองทัพราวระหว่าง แปดหมื่น ถึง สองแสน คนตัวเมืองมีทหารรักษาราว เจ็ดพัน คนในจำนวนนั้น สองพัน เป็นชาวต่างประเทศ การล้อมเริ่มต้นด้วยฝ่ายออตโตมันโจมตีด้วยการยิงกำแพงเมืองอย่างรุนแรง ขณะที่กองทหารอีกจำนวนหนึ่งไปยึดที่ตั้งมั่นของฝ่ายไบเซนไทน์ในบริเวณนั้น ความพยายามปิดเมืองในระยะแรกไม่ประสบความสำเร็จ เปิดโอกาสให้เรือกองหนุนของชาวคริสต์สี่ลำเข้าไปยังกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้ สุลต่านเมเหม็ดจึงให้นำเรือของพระองค์เข้าไปยังแหลมทอง โดยการลากขึ้นไปบนขอนไม้ที่ทำให้ลื่น ความพยายามของฝ่ายไบเซนไทน์ที่จะเผาเรือจึงไม่สำเร็จและทำให้ฝ่ายออตโตมันปิดเมืองได้ในที่สุด สุลต่านเมเหม็ดเสนอว่าจะยุติการล้อมเมืองถ้าคอนสแตนติโนเปิลยอมให้พระองค์เข้าเมืองแต่ก็ไม่เป็นผล ขณะเดียวกันจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ สิบเอ็ด พาลาโอโลกอสทราบว่าไม่มีกองหนุนจากสาธารณรัฐเวนิสมาช่วย ในที่สุดหลังเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม กองทัพออตโตมันก็เข้าโจมตีกำแพงเมือง ครั้งแรกไม่ประสบความสำเร็จกระทั่งครั้งที่สองจึงเจาะกำแพงทางตอนเหนือได้แต่ฝ่ายไบเซนไทน์ตอบโต้กลับได้และสามารถยืนหยัดต่อต้านกองทหารของตุรกีได้ แต่ในที่สุดฝ่ายตุรกีก็เปิดประตูเมืองได้สำเร็จ พร้อมกองทหารจำนวนมากบุกเข้าไปในเมือง กล่าวกันว่าจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ สิบเอ็ด ทรงถูกสังหารระหว่างการต่อสู้แต่ก็มิได้พบพระวรกายของพระองค์ การเสียกรุงคอนสแตนติโนเปิลถือเป็นการสิ้นสุดอำนาจการปกครองของจักรวรรดิไบเซนไทน์โดยสิ้นเชิง หลังจากที่รุ่งเรืองมากว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีและเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของคริสตศาสนจักร สมเด็จพระสันตะปาปานิโคลัสที่ห้าทรงมีโองการให้โจมตีโต้ตอบทันที แต่พระองค์สิ้นพระชนม์ไม่นานหลังจากที่ทรงวางแผน สุลต่านเมเหม็ดทรงประกาศให้คอนสแตนติโนปิลเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิออตโตมัน นักวิชาการถือว่าเหตุการณ์นี้นำไปสู่การสิ้นสุดของยุคกลาง ขณะเดียวกันชาวกรีกอพยพจากกรุงคอนสแตนติโนเปิลไปยังส่วนต่างๆของยุโรปโดยเฉพาะอิตาลีการเคลื่อนย้ายของประชากรครั้งนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การกำเนิดของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา เรอเนสซองส์ ในเวลาต่อมา